ถุงมือ Vice เป็น Butterfly Nice หลอครับ มา
คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้น ผู้ที่ยังอายุไม่ถึง 18 ปี สามารถปิดคลิปนี้ได้หรือหากต้องการชมคลิปเพื่อความบันเทิงก็รับชมได้เลยครับ
This clip is only suitable for those who are 18 years old and above. Those who are not 18 years old can close this clip. Or if you want to watch the clip for entertainment, you can watch it. Thank you.
เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับ RAC CH นะครับหรือ Rack Channel นั่นเองนะครับผมและเหมือนเดิมนะครับคำเตือนคลิปนี้ก็คือ แจ้งไปแล้วต้นคลิปนะครับโอเคนะทุกคน แล้วก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเว็บ CSGO Crate นะครับทุกคนนะก็เป็นสปอนเซอร์ของเรานั่นเองนะครับทุกคนนะก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากลองเปิดกล่องต่างๆ มากมายนะครับหรืออยากจะลองมีเว็บเป็นอัปเกรดก็มีนะครับผมยังไงก็อย่าลืมเว็บนี้ด้วยนะครับ CSGO Crate นะครับอ่ะโอเค ก็มาแล้วนะครับ วันนี้ผมมีอยู่ 7,700 ดอลนะ ก็อย่าลืมนะครับใส่โค้ด pee777 ด้วยนะครับ ทุกคนก็จะได้เป็น 1 ดอลลาร์ฟรีๆเลยนะครับโอเคนะ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นเป็น 700 700 เหรียญดีกว่านะทุกคนนะนะครับ แล้วก็เรามีกล่องที่เราเล็งไว้อยู่นะทุกคนนะก็เยอะอยู่นะครับ อันนี้เป็นกล่องของทาง Official นะครับ มันมีuser create ด้วยนะครับ ก็คือ เป็นแบบว่าสร้างกล่องเล่นเอง เดี๋ยววันนี้เราเปิดของ Official ก่อนแล้วกันนะครับ ให้มันหมดไป 700 นะทุกคนนะ โอเค ก็ วันนี้มีเลยเปิดดีครับ มันมีรุ่น M4 รุ่น M4 Hound นะครับ มี Hyper ครับ มี Lucky ครับผม โอเค งั้นวันนี้ เราเล่น 700 ใช่ไหม เราก็ เอาโชคดีกว่ามาวันนี้มา เอาโชคดีกว่าครับ Lucky ครับ มันก็ต้องมีแบบความโชคดีใช่ไหม Lucky มาครับผม Lucky 2 ครับ มี Butterfly ครับ Tiger Tooth ครับ M9 Bayonet Structure ครับผม มีอะไรต่างๆ นานานะครับ ทุกคน มี Huntsman Knight นะครับ แล้วก็นี่ Off Boom ครับSus Knight ครับผม Sapphire Mace ครับ แล้วก็ Aquamarine ครับ แต่ว่าอันนี้อยู่ที่ 14 เหรียญนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวลองดูดีกว่าว่ามันจะได้อะไรขนาดไหนนะทุกคนเนาะ มาครับ 1 กล่องครับ มา โอ้โห อันนี้ได้อะไรเนี่ย3ได้3เปิดเท่าไหร่นะ เปิดเท่าไหร่ เปิด14มาผมไม่ยอมครับ74ครับ มา ครับผม700เหรียญวันนี้เรา มีดเฮ้ยสุด ออโตมิกครับผม อันนี้ได้55เหรียญนะครับ ถือว่ากำไรนะครับไหม94 74กำไรครับ ได้กำไรครับ มาครับ ไปต่อครับ Lucky ครับ ขอมีดสักอันไป มีดสักเล่มครับโอ้โห Butterfly ไม่อุ้ย Aquamarine ครับ โอเคครับผม อันนี้60ครับกำไรนะครับ96โอเคครับ74ป่ะ วันนี้ก็เปิดพอละกลับดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวหากล่องเล่นดีกว่านะทุกคนนะหาเปิดเล่นๆขำๆครับให้มันได้ลุ้นนี่ผมเจอกล่องนี้ครับน่าสนใจมากครับเป็น Fade ครับผมนี่กล่อง Fade นะครับ Fade Crate นะก็จะมี Butterfly ครับ Butterfly Fade Karambit M9 ครับมี Karambit Marble Fade ด้วยแล้วก็เป็น Glock Fade นะครับผมแล้วก็เป็น Skeleton Knife ครับ Talon Fade ก็มีครับ Normal ก็คือไอ้พวกเนี้ยมีตั้งแต่นาวาฮาทุกคนเนี่ยนาวาฮาแล้วก็จนมาถึงมี tier สูงอ่ะเป็น Fade มาครับ1ดอล1ดอล1กล่องแล้วครับ9กล่องหนึ่ง9ดอลมาก่อนนะครับและ เฮ้ย โหย2มาครับเปิดไปเลย5ครับผมมา49ครับ มา come on baby come on baby อุ้ย M4 โอ้ come on baby oh no 71เปิดเท่าไหร่วะ49กำไรครับผมมายังกำไรอยู่ครับก็คือ ใครที่เล่น CSGO Crate นะครับอย่างน้อยผมว่าต้องแบบมีกำไรแตกๆบ้างแหละนะอุ้ย Karambit โอ้ no เลยครับอันนี้น่าจะขาดทุนครับ21เมื่อกี้เพิ่งแต่พูดกำไรครับอันนี้ขาดทุนละ49ครับ มาครับ และอุ้ย Marble Fade ครับโอ้ไม่นะ R8 Revolver ครับ17ครับพอเลยครับ พอเลยเดี๋ยวไปอัปเกรดนะครับพอก่อน เหลือ400ครับกล่องมีดมา1กล่อง วันนี้นะครับยังไงมันได้มีดแน่นอนแหละนะ มาผม100ครับ มา เปิดกล่องมีดครับอุ้ย Fade Shadow what นาวาฮาไนโอ้โห123เปิด199พักก่อนเดี๋ยวค่อยอัปเกรดนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีนี่ครับทุกคนน่าสนใจอยู่ครับจะเป็น เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาเปิดดีกว่าครับไอ้พวกกล่องไม่ว่าจะเป็น M4 Howl หรือว่า Off ไอ้ดักกลออะไรอย่างนี้นะครับนี่ก๊อก18อันนี้ AK M P นะครับเดี๋ยวอันนี้เรามาหาเปิดกล่องแปลกๆดีกว่าครับทุกคนซึ่งมันมีเยอะมากครับมีกล่อง Spider ครับผมนี่เป็นโลโก้ Spider-Man นะมี Spider ครับก็คือจะได้ของดีเนี่ยผมคิดว่านะคือคิดว่าน่าจะเป็นตั้งแต่ AK Ice Collet นะครับแล้วก็เป็น Off Chromatic นะอะไรพวกนี้นะครับนี่ M4 Spider ครับ USP Print Stream ครับแล้วก็มีถุงมือทองเนาะแล้วก็ Huntsman Night Law และ Karambit Structure ครับ4เหรียญครับให้มันรู้เรื่องทีเดียวมา โอ้ my god ไปครับ5กล่องครับ ขอกำไรเถอะวะ21เหรียญครับผมมา กำไรครับ ขอกำไรครับ อุ้ย Karambit Slugger เฮ้ย stop โอ้ fuck เอาใหม่ครับ21ครับ ผมไม่ยอมครับ ผมเป็นคนไม่ยอมแพ้ครับ มาครับถุงมือครับAK Ice Collet ครับ และ ได้ครับผม ไหนดูดิ21อันนี้เป็น17ครับ ขาดทุนนิดหน่อยครับก็ไม่เป็นไรนะ โอเค มีอะไรเล่นอีกไหมขอดูหน่อยครับ Royal ครับ นี่น่าสนใจอุ้ยเยอะมากครับผมนะ มีเป็น AK Point ด้วยนะครับ แล้วก็มีนี่ Atomic นะครับAK Neon Revolution ครับไอเนี้ยดีมากครับ เพราะว่าผม ได้จากอีกที่หนึ่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ นะครับ มีอะไรอีกไหมที่นี่ก็จะเป็น Gut Knife ครับมี Aquamarine ครับ มี Asiimov ครับผม Golden Core ครับออฟโอริโทจิครับไปครับผมมา ไม่ลองไม่รู้ครับ กล่องแรกมาก่อนเลย อุ้ยมีดโอ้โหโอ้มา โอ้ my god 4เหรียญครับ อันนี้5เหรียญครับผมมา5กล่องรวด28เหรียญครับ มา และจังหวะนี้ โอ้มีด อุ้ย stop หยุดขอร้อง โอ้ my god โอเคครับ19ครับ ขออีกรอบนึงได้ปะติดใจว่ะ ขออีกรอบนึง ขออีกรอบนึงนะ นี่ผมเปิดกล่องได้เนี่ยเห็นไหมAK เนี่ยผมเปิดได้เห็นไหมในแถบเนี่ย โอเคครับ อันนี้ Royal ครับ ผมไม่ Royal ด้วยแล้วครับ อีก142เหรียญครับซูเปอร์แมนครับ74เหรียญครับ ได้ Dragon Lore Butterfly Knife Lore ครับ Butterfly Tiger Tooth ครับ มีอันนี้ด้วยนะ นี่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 M9 Tiger Tooth แล้วก็ Marble Fade ครับโอเค เกลือค่อนข้างน้อยครับ ค่อนข้างคุ้มถ้าได้ตั้งแต่นี้ต้นไป ผมคิดว่าคุ้ม นะครับ โอเค มา74ครับ ลุย มีดมาโอ้ รู้เรื่องครับ รู้มือครับมา67ครับกล่อง67เราเปิดอะไรดีครับ67ครับผม67เปิดอะไรดีครับ มานี่เลย77ครับตามชื่อผมเลยนะนี่ PE 777นะครับนี่ มาอันนี้ lucky ครับเลข lucky นะอุ้ยมีอันนี้นะครับ AK White Lotus ครับผมแล้วก็มีถุงมือดองด้วยนะครับนี่ Sport Glove ครับมี Karambit Gemma Dropper เฮ้ย ของดีครับนะของดีของดีมา ของดีขนาดนี้ก็2กล่องครับ79ครับไม่เป็นไรครับเกิดไม่เป็นไร โอเค โอ้ยของดีอุ้ย M4 อุ้ยถุงมือฮะ Nova Hyper Beat โอ้ my god 71เสียไป79โอเคก็ไม่เป็นไรครับมาถึงเวลาอัปเกรดของเราแล้วนะครับทุกคนเรามาอัปเกรดกันดีกว่าครับและของมีสีหน้าครับผม มีมีดอันหนึ่งนะครับ โอเค ก็มีของประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไล่อัปเกรดไปทีละหน้าดีกว่าเนาะ อันนี้ครับ อัปเกรดได้อีกปะเอาได้ทีละ3อย่างแล้วเนี่ย ได้ทีละ3อย่างเว้ยแปลกๆครับผมมา อันนี้ก็ อัปเกรดเอาอะไรเอาคูณ2ครับ คูณ2ก็เอาเป็นอันนี้ดีกว่ากาลิวครับมา กาลิว ปึ๊บซ้ายขวา ซ้ายครับ CT ครับ มาเดซ้าย CT ว่ะ โอเคครับผมและติดครับ ไปต่อครับ มา คูณ2ไฟล์7ครับ StatTrak ครับผม ซ้ายครับเหมือนเดิมครับ มาดิมาอัพติดรัวๆว่ะ มาครับ มีไฟล์7อยู่1อันนะแล้วก็เดี๋ยวเราอัพของอันกากๆก่อนคูณ10ไปเลยมา คูณ10เลยนะมาครับ Agent ครับ 9% เท่านั้นครับขวาเท่านั้น แล้วก็มาสามารถปรับ rate ได้นะนี่ปรับ rate ได้ด้วยแต่เราไม่ต้องครับเราจะอัพ pure เลย โอเคครับแตก จะอัปเกรดเอาของใหญ่ มีมีดได้ไหมคูณ5ไฟ7ครับมาอันนี้เอาขวาครับ ยาวๆครับพี่น้องและติดครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะตีเอาแบบมีดใหญ่ๆเลยนะ โอเคอันนี้ออก มา โอเคครับคูณ5ไปครับใจมันถึงอยู่แล้วเราอ่ะUSP ครับ56เหรียญนะผมมา โอ้นี่เขาได้เปิดได้มีดรัวๆเลยเนี่ยดูดิเขาเปิดได้มีดรัวๆเลยอ่ะ โอเคครับเอาละครับคนดูตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับหน้าอัปเกรดแล้วนะ ก็นี่นะครับผมเอาเป็น AK Jaguar นะครับแล้วก็เป็น Navaja แล้วก็ Mac 10 นะครับเอามาอัปเกรดเนาะทีนี้นะครับเราจะเอาเป็น Specialist Glove Marble Fade ครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอย่างอื่นอีกไหมนะที่น่าสนใจนะครับนี่อันนี้ผมก็ใช้อยู่นะเป็นKing Snake นะครับ แต่ว่าใจจริงคืออยากได้นี้เว้ย นี่ชอบอันนี้ครับ Normal Knife ครับ Case Hardened Well Worn ครับ ผมให้ซ้ายครับ CT เหมือนเดิมมาผมถ้าทุกคนพร้อม3 2 1 โอเคครับผมหมายต่อครับ1คูณ5ครับ ได้อะไรครับ ขอดูหน่อย 1.5 ครับ Desert Fennec Fox ครับ นี่ของแพงมาซ้ายเหมือนเดิม ลุย โอเคครับผมมา ขอตีไปถึงพันดีกว่ามา ตีไปถึงพันดีกว่า ตีถึงพันเปล่าวันนี้คือเราจะตีถึงพันไหมแค่นั้นเองนะ ไปเรื่อยๆครับ Bayonet ครับผมM9 ครับ นี่ Butterfly ครับ Butterfly รอครับ อันนี้ผมใช้อยู่ครับ เป็น Field Test ครับผม อุ้ย1คูณ5จะพอหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าพอหรือเปล่า เอาใหม่ดิ1คูณ5ได้อะไรบ้าง ตอนนี้1คูณ5อ่ะ ถุงมือนี้แล้วกันครับ อันนี้ดีกว่าครับ Sport Glove ไว้ครับ นี่มา อันนี้ขวาบ้างครับผม นี่ไงเก่งไหมออกขวาจริงด้วยครับ ไปครับ919 92 18มาครับ คูณ2นี่ Butterfly ครับ Autotronic ครับผมเอารอดีกว่ามา Butterfly รอครับ ออกซ้ายครับผม อัปเกรดครับ ตีเปลี่ยนนะครับผมเป็นถุงมือ White เป็น Butterfly Nice รอครับ มา แตก นะครับ แตกไปแล้วนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะก็ขอลองตีมาตีขำๆตีเล่นแล้วกันนะทุกคนนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวคนที่รับชมนะครับผมก็ค่อนข้างเสียดายนะจริงๆผมอยากตีต่อไปเรื่อยอ่ะแบบถ้าได้ Butterfly แล้วผมก็อยากตีไปถึงM4 How อะไรเงี้ย Dragon Lore นะครับผมก็อยากตีไปถึงนั่นเลยนะทุกคนนะจริงๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับก็ถ้าอยากเปิดกล่องนะครับอัปเกรดเปิดกล่องหลากหลายนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยมี user crate ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับผม CSGO Crate แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด P77 นะครับเพื่อรับ1ดอลฟรีๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ